ครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกหว้ยเข อ่ายินดีต้อนรับน้ำตกหว้ยเข ครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกหว้ยเข ยังไม่ถึงน้ำตกเลยครับ แค่หนทางเท่านั้น ดูหนทางน้ำตกหว้ยเขแล้วเดินตามทางไปก่อนครับ เออย่างตามทางเมืองสกลเด้อทาง เที่ยวน้ำตกหว้ยเขพี่น้อง อ่าบ่ทันได้ไปเที่ยวน้ำตกดอก มาแค่ทางซื่อ แค่ด่าน ท้ายจากด้านแล้วก็เดินขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งร้านค้าขายของ อยู่ริมน้ำตกหว้ยเขเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ครับ ป้ายน้ำตกหว้ยเข อันนี้ก็ทางไปเก็บเห็ด นี่ผ่านมีผ่านประตูอยู่ ผ่านประตู เล็กน้อยก็ไปหลายคนแล้วล่ะ พวกนักเรียนมื้อนี้วันวันเสาร์ นี่มีเพิ่นไปอยู่ ผู้ใหญ่ก็มีเด็กน้อยก็มีหลาย มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอกพี่น้องเอ้ยแล้วแวะมาน้ำตก เออ ด่านตรวจอีกร้อยเมตร ด่านตรวจร้อยเมตร อ่านี่คืออัน ทางไปน้ำตกหว้ยเขนะพี่น้องเนาะ ทางไปน้ำตกหว้ยเข ก็มีรถผ่านไปเรื่อยๆแหละครับ มีผ่านทุกวัน
สวัสดีค่ะว่าเก็ดหลายว่าอยู่บ้านอ่ะ ฮะ เฮ้ยแต่สะอ่อนเนาะเห็นคน ลงอยู่นี่ก็ออกคนกับมาเก็บ อ๋อแล้วเจ้าหน้าที่อยู่นี่แล้วอยู่บ้านคำยาแดง
เจ้าหน้าที่อยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ไปจำเห็นแต่เจ้าหน้าที่
โอ้ บ่แล้วอยู่คำยาแดงกูล่ะหน่วยคำยาแดง
อ่า อ่า
เฮ้ยสวรรค์เห็นเนาะ
เฮ็ดออกหลายๆได้กินบ่นี่จ้า
ตะเลิศเราเราใจ
ครับว่ามาได้ใส่มาหยังเนี่ย
มันส่งเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
โอ้ครับครับครับ
เวลามีงานหนูก็ไปเก่าล่ะบ้านคำยาแดงบุญกฐินกฐินนี่ตัว
นัก
เตี้ย
เขาถือที่สองล้านเขาได้มาจ้าง
สิบสองล้าน
ของ
ผู้ใดถือ
คนถึงสิบสองล้านว่าสั่น
ผู้ใด
ใช้บ้านคำยาแดง
บ้านเราเล่า
อ๋อ
เป็นเตาซ่อน
บ้านคำยาแดงถึงว่า
ได้น้ำมูบ่
<laughs>
เสียดายเลยเนาะ
ว่าโทก็ถือข้างถึงแน่สิวะ
เนี่ย
ได้ตั้งสิบสองล้าน
จ้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีพ่อจ้า
มันมาส่งสายตรวจ
บ้านไหนก็ถือบ้านไหนก็
บ้าน บ้านเล่าถือสอง
อ่า
สองล้าน
อ่า โอ้เนี่ยก็ไปขายของแถวน้ำตกหอยเขนะพี่น้องเนาะ อ่ามืออื่นเด้อมือวันอาทิตย์เด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ มาซื้อของน้ำเพิ่น นี่เขาไปได้บ่บ่ มีด่านอยู่หั่นมีด่านอยู่
เราถามเจ้าบ่
บ่ถามเราเขาอยู่ข้างนอกเพีย
อืม
เออแล้วทายยางขึ้นมาทายยางขึ้นมาเลย มาซื้อของอุดหนุนน้ำเราเด้ออยู่ ประตูน้ำตกหอยเขเด้อพี่น้องเด้อ มือวันอาทิตย์มืออื่นมาอีกบ่ล่ะแม่ค้า
มาจ้า
เออมืออื่นก็มาอีกเด้อ อ่า ผู้สิมาวันอาทิตย์มืออื่นกะ มาอุดหนุนร้านค้าเราก็อยู่แถวน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ
ร้านว่า ถ่ายรูปไปกัน ไปหาถ่ายหลอกหลอกแหลกแหลก
ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเลย สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ